สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวธาตุไฟในประจำเดือนมิถุนายนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวคุณนะคะได้ Three of Cups นะ แล้วก็ Ace of Wands Page of Swords แล้วก็ Ace of Swords Seven of Wands นะคะ ในตัวคุณนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณนั้นจะมีความสุขนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้ อ่า ได้มีการพูดคุย ได้มีการเจรจา มีการตกลงหรือต่อรอง มีการปรับความเข้าใจกันนะคะ ในบางเคสในบางท่านในบางกรณีนะคะ และส่วนในบางเคสในบางกรณีนั้นมี อ่า อาจจะมีความรักสามเศร้า มี เราสามคนเข้ามา ก็เหมือนกับว่า เดิมแล้วคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เดิมๆ คุณอาจจะเครียดหรือตึงเครียดไปบ้างนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณนั้นมีคนใหม่เข้ามาทำให้คุณนั้นได้มี อ่า ความรัก มีความสดชื่น มีความกระปรี้กระเปร่าขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ อ่า มีการพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นในสามคนนะคะ ในบางเคสในบางกรณีนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ในตรงนี้นะ แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์นั้นไปนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่เป็นในรูปแบบสามคนก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณนั้นมีการพัฒนาใน ในความรู้สึกในความอารมณ์ และก็มีการ มีการตัดสินใจนะคะ แล้วก็มีความพยายามที่จะ ตัดสินใจเหมือนกับว่าคุณนั้นมีอยู่สามคน แต่ว่าคุณจริงๆลึกๆแล้วคุณก็พยายามที่จะเลือก ใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ พยายามที่จะมองว่าใครดีใครไม่ดีมองข้อเสียข้อดีข้อด้อยอยู่ตรงนี้อยู่บ้างนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าในบางเคสในบางกรณีอาจจะ อ่า ไม่ได้คบแบบอย่างจริงจังกับใครเลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในช่วงระหว่างที่แบบมีหลายๆคนเข้ามานะคะ แล้วก็พยายามที่จะตัดใครออกแล้วก็จะเลือกใครอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูใจเขาคนนั้นกันนะคะว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ได้ Ten of Swords นะ ได้ Seven of Wands ได้ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะ ในใจของเขาที่เขามีให้กับคุณนะ รู้มือ รู้สึกเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะค้นคว้าหาสิ่งต่างๆ หรือคำตอบต่างๆนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกเครียด รู้สึกกังวลใจ รู้สึกอึดอัดใจ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขานึกอยู่เนี่ยเขาอาจจะ คิดไปเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการมโนขึ้นมาเองหรือสร้างภาพขึ้นมาเองก็ได้ สร้างภาพขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตนเองเครียดนะคะ แต่ความจริงแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ในความคิดของเขาคิดอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็คิดไปในรูปแบบที่หลากหลายกับคุณนะ ในทิศทางหลากหลายทิศทาง เขาคิดแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับพิจารณาหรือตั้งคำถามข้อสังเกตขึ้นมานะคะ ว่าคุณนั้นมีใครหรือเปล่า คุณนั้นมีอะไรปิดบังเขาหรือไม่นะคะ เพราะว่าเขามีความรักมีความชอบคุณมากนะ เขาต้องการที่อยากจะไปต่อกับคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังมี ข้อสงสัยข้อติดค้างยังมีคำถามอยู่ในใจนั่นเองนะคะ เขาต้องการที่อยากจะเคลียร์คลายปมตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะคะ ชาวราศีมังกร อืม ได้ Knight of Cups ได้ The Temperance นะคะ แล้วก็ได้ The Magician Page of Wands Queen of Wands นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ก็จะสามารถเป็นไปในรูปแบบที่ว่าต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพยายามที่จะยึดถือตัวของตนเองเป็นตัวของตนเองมากที่สุดนะคะ พยายามที่จะเป็นตัวของตนเองให้ได้มากเท่าที่จะเป็นได้นะคะ ในตรงนี้นะ แล้วก็ตัวคุณและตัวเขานะคะ มีแนวโน้มที่จะรู้ถึงสิ่งต่างๆในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พูดถึงหมายถึง การที่ว่าความลับจะถูกเปิดเผย อาจจะรู้ความจริงอะไรอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณและตัวเขานะคะ มีเกณฑ์การที่จะ อ่า มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกันมากกว่านี้นะคะ มีความรู้สึกที่เหมือนกับ อ่า จะมีความรู้สึกที่ ดีปลึก หรือมีความรู้สึกที่ให้กันที่มากกว่าเดิมมากขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิมนั่นเองนะคะ มีโอกาสนะที่ว่าจะมีความรู้สึกที่ผูกพันกันมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่เจซุสกำลังจะบอกอะไรกับคุณ อืม เขาบอกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ สำหรับความซื่อสัตย์ที่คุณมี คุณทำได้ดีแล้ว คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ อืม นะคะ แล้วก็พระเจ้าก็รู้นะคะว่าคุณนั้นต้องการอะไร อืม ความสันติ โอ้ ขอโทษ ขอประทานโทษค่ะ คือความสันติสุขที่ อ่า คุณมีอยู่เนี้ย พระเจ้าหรือ Father จะมอบให้คุณนะคะ ก็คือคุณ ความสัน ความสันติสุขที่คุณมี ที่คุณได้รับอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่คุณ อืม ที่คุณ ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เหมือนดังที่ว่าบิดานั้นมอบให้คุณนั่นเองนะ ก็คือเหมือนกับว่า ความ ก็คือว่าเหมือนกับประมาณว่า พระเจ้า อ่า มอบความสุข ประทานความสันติสุขให้กับเรานะคะ ก็คือคุณก็จงมีความสุขใน ใน ในรูปแบบนั้นนะคะ ในรูปแบบที่พระเจ้าตั้งใจที่อยากจะมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า อ่า ไพ่ อ่า Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะ Romance Angel บอกว่า Healing Family Issue ให้ แล้วก็ Wedding นะคะ แล้วก็ อืม Reconciliation นะคะ ในตรงนี้เขาพยายามที่อยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณนั้นให้อภัยนะคะ รู้จักให้อภัย แล้วให้อภัยกับครอบครัวของคุณนะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยจะเป็น อ่า เป็นสิ่งที่เคยเกิดมาอย่างเนิ่นนาน หรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ บุคคลบุคคลนี้คือคนในอดีตชาติของคุณนะ คือคุณไม่สามารถที่จะตัดเขาออกได้นะคะ จงให้อภัยเขาและคุณจะสมหวัง ถ้าคุณยังยึดติดอยู่คุณก็อาจจะเป็นทุกข์นะ คุณอาจจะไม่สมหวังในความรักในครั้งนี้ คุณควรที่จะปลดปล่อย และคุณก็ให้โอกาสเขาให้ อืม ให้อภัยแก่เขานะคะ Are you so นะคะ ก็คือถามใจตัวเองนะว่าต้องการอะไรกับความรักในครั้งนี้ Soul Love Inner Voice นะคะ ก็คือถามใจตนเองว่าต้องการอะไรกับความ กับความรักในครั้งนี้นะคะ และก็ถามสิ่งที่อยู่ภายในของคุณ หรือสิ่งในใจที่คุณเรียกร้องอยู่ตรงเนี้ย ถามเขานะคะ ถามสิ่ง ถามตัวของคุณเองเนี่ยแหละค่ะว่าคุณนั้นต้องการอะไรนะ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้จะสมหวังหรือประสบความสำเร็จหรือได้ดั่งใจคุณเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ตอนไหนช่วงโอกาสใดเวลาใดนะคะ เพราะว่าตัวเขาก็ยังสงสัยคุณยังค้างคาใจกับคุณอยู่ยังตั้งข้อสงสัยและสังเกตคุณอยู่ และส่วนตัวคุณเองก็ เหมือนกับว่าจะพยายามที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งเหล่านี้จะเคลียร์หรือคลายเมื่อไหร่นั่นเองนะ Sun หมายถึงว่าพระอาทิตย์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะคะ Sagittarius นะคะอืม Taurus Gemini Mars ก็คือจะหมายความว่าไม่วันอาทิตย์ ไม่เดือนมีนาก็เป็นดาวอังคาร ก็เป็นวันอังคารนะคะ แล้วก็เป็นเดือนของอ่าเดือนธันวาคมนะคะ แล้ว แล้วก็อืมเดือนเมถุน ราศีเมถุนก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ในตรงนี้เนาะอืมก็จะประมาณคลี่คลายและคลายปมอยู่ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นจงปลดปล่อยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวอย่างไรนะคะ ก็ให้แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะ แล้วเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในการรับดูดวงส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ อยู่ตลอดตลอดจนกว่าจะลงตัวนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็สภาวะของหมอตอนนี้ก็คือดูเหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามีทั้งการงานประประจำนะคะ งานประจำแล้วก็มีงานเสริมที่นอกเหนือจากการดูดวงนี้ด้วยนะคะ เราก็ต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ